ปิ้งไก่ไหมจ๊ะ ปิ้งไก่ <laughs> บ่ดำบ่สุก <laughs>
Ända sedan jag började med
ปิ้งเนื้อแกะค่ะ ซี่โครงแกะ
så har jag haft varit anti.
ผัวข้อยว่า สวีเดนบ่มีไผเขาปิ้งแกะกัน
Nej, jag har aldrig varit
<laughs> เขาเฮ็ดจั่งใดซั้นซั้นดอก <laughs>
Men jag skulle vilja ha dig som partner.
เพราะว่าถ้า ถ้าปกติหน้าร้อนเขาสิปิ้งหมูกัน ประมาณเนี้ย ไผปิ้งแกะอันนั้นคือ แปลกเขาว่าโอ้ย
Jag vill ha att och
ปานว่าข้อยไปฆ่าคนมาปิ้งเอาโลด <laughs> อันนี้ปิ้งปีกไก่ค่ะ
Och det är väl egentligen
อยากกินปีกไก่ย่าง แต่ก็
jag
มักจักสิแซ่บบ่แซ่บล่ะนี่ บ่ทันได้ บ่ทันได้ อั่น อั่น เฮ็ดเบิ่งจักเที่ย มักน้ำกะทิ น้ำกะทิแล้วก็
Men
ซอส ซอสย่างนี่ล่ะ แต่ของบ้านเพิ่น ก็เลยเอาน้ำกะทิใส่แล้วก็ปรุงเพิ่มค่ะ <laughs> ย่างเตาแบบนี้ โอ้ย ไหม้ไวค่ะเพื่อนๆ บ่จักสิเฮ็ดจั่งใด <laughs> มันบ่ทันได้สุกเนาะ มันไหม้ก่อนสุก ไฟก็อ่อนลงอยู่
Alltså, jag har ju tagit koll på när man
อันนี้ซี่โครง ซี่โครงแกะ
Nej, det har
ลูกแกะเนาะ เขาเอิ้น lamb lamb ก็คือลูกแกะ คิดว่าหวา <laughs> ข้อยคิดอยาก แต่ว่ามันต้องเฮ็ดแซ่บ แซ่บค่ะอันนี้
Jag har ju tidigare en
บ่ซั้นมันสิกุย หมักไว้คืนหนึ่งพู้นเดะนี่ <laughs> เบิดคืนเบิดมื้อ
Råkat
อืม ก็ท่าเบิ่งค่ะ จักสิแซ่บบ่แซ่บ อาจสิต้องเฮ็ดน้ำจิ้มค่ะ ปิ้งไก่ก็ได้ <laughs> อันนี้หมักหลายอยู่ อืม น่าเป็นซอสผสมน้ำกะทิพร้อม ก็อาจสิบ่นัวปานใด ข้อยก็บ่รู้นะ เพราะว่าข้อยบ่ทันได้เคยเฮ็ดจักเที่ย ก็เลยลองเบิ่ง อืม เหลือหลายไม้อยู่
Och jag, jag är ju till och med.
อาจสิเฮ็ดครึ่งเดียว มันหลายเนาะ แพ็กหนึ่งเอาโลด ว่าแม่นเพื่อนบ้านสิกินนำ <laughs> บ่ทันได้กินข้าวซ้ำผิดกันก่อน
Jag
<laughs> ฝรั่ง ข้าวบ่ทันได้กินผิดกันแล้ว จักสิว่าจั่งใด เออเนาะ ตามประสา ตามประสาผู้เฒ่า ช่างหัวเขา
Det är ju så här att
<laughs>
jag har ingen, jag har, jag har varken vill jag ta det på eller så.
เงียบๆค่ะ บรรยากาศ รอบๆ เสร็จแล้วจ้า <laughs> เนื้อแกะย่าง สุกพอดี ไก่ย่าง <laughs> ดำนิดหน่อย
อืม
มันฝรั่งทำเอง เออฝรั่งสลัดฝรั่ง เอ้ย <laughs> สลัดฝรั่ง
<laughs>
เมาแล้ว
นิดหน่อย
<laughs> มันฝรั่งสลัด
อืม
<laughs>
แซ่บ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 
พูดผิดขออภัยค่ะ
อืม
<laughs> ขอบคุณค่ะที่ติดตามนะจ๊ะ บ๊ายบาย <laughs> ฝนตกแดดออก ลุงกินน้ำชัดเจนมากสวย โอ้ my god <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วค่ะ ฝนตกแดดออก สวยงามชัดแจ๋วป้าดเห็นสีชัดขนาด เห็นสีชัดมาก ๆ เลย เบิ่งจาก สวยงามมาก